สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการบริการวิชาการ การจัดการแสดงดนตรี ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาดนตรีคีตศิลป์ไทยศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นให้นักศึกษาได้มีประสบการณ์ในการฝึกการจัดการแสดงครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับวิทยากรที่มีความรู้ เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ ซึ่งชุดระบำสร้างสรรค์ในวันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่มีชื่อเสียงของวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับ นั่นคือชุดระบำรองแงงชาวเลครับ สำหรับวิทยากรในวันนี้ก็คือคุณธนาทิพย์คำทอง ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะครับ ก็ผมอยากให้คุณธนาทิพย์เนี่ยได้กล่าวถึงที่มาของรองแงงครับ
ครับรองเงงเป็นการเล่นพื้นเมืองชนิดหนึ่งของภาคใต้นะครับ มีทั้งสองฝากฝั่งด้วยกัน หมายความว่าทั้งทางฝั่งทะเลตะวันออกคือแถวบ้านเรานะครับ แถวปัตตานียะลานราธิวาสก็จะมีรองเงง
ครับ
และทางฝั่งทะเลตะวันตกคือฝั่งอันดามันก็จะมีรองเงง แต่รองเงงทั้งสองฝั่งนี้ก็จะแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ รองเงงทางฝั่งปัตตานีมีลักษณะที่อ่อนช้อยกว่าในเรื่องของท่ารำท่วงทำนองรวมถึงการบรรเลงนะครับ
ครับ
ทีนี้ทางฝั่งตะวันตกเราถือว่าเป็นรองเงงแบบลูกทุ่ง
อืม
นะครับ แบบพื้นบ้านที่ผ่านเข้ามาทางฝั่งทะเลนี้ แม้ลักษณะการเข้ามาจะต่างกัน แต่เราก็เรียกว่าโรงเงงด้วยกันนะครับ
ครับ
โรงเงง ในฝั่งปัตตานีนั้นจะใช้ดนตรีเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะมีการร้องโดยใช้เนื้อร้องนี้บ้าง แต่ก็จะน้อยกว่าฝั่งนี้
อืม
ส่วนใหญ่จะเน้นที่ดนตรีแล้วก็ท่าไร่รำต่างๆนะครับ ทีนี้ทางฝั่งอันดามันเนี่ยก็จะเน้นการเต้น ใช้มือใช้เท้าประกอบกันหลายๆอย่างนะครับ เดิมทีโรงเงงเป็นวัฒนธรรมผสมผสานหลายกลุ่มนะครับ ผสมยุโรปกับเอเชีย เป็นวัฒนธรรมที่ผสมเข้ามาทั้งสองฝ่าย
ครับ
ที่เห็นได้ชัดก็คือ เครื่องดนตรีซึ่ง เป็นดนตรีของฝรั่งนะครับ แล้วก็ ท่าไร่รำต่างๆ อย่างเช่น ท่าฝรั่งรำเท้าอะไรแบบนี้นะครับ เครื่องดนตรีก็จะใช้ไวโอลินนะครับ ไวโอลินทางนี้จะเรียกว่าซอนะครับ
อืม
ฉะนั้นบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าซอในที่นี้อาจจะเข้าใจถึงที่เป็นเครื่องดนตรีไทยนะครับ
ครับ
แท้จริงซอของชาวบ้านแถวนี้ก็คือไวโอลินนะครับ เป็นดนตรีของฝรั่ง
อืม
ภายหลังก็มีเครื่องดนตรีอื่นเข้ามาเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมนโดลิน แอคคอร์เดียน หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่ว่ามาเพิ่มทีหลังนะครับหมายความว่าตัวหลักคือไวโอลินกับรมานา
ครับ
นะครับ แล้วก็มาผสมผสานกับพื้นเมือง เพราะพื้นเมืองในที่นี้ก็คือเพลงนะครับ
อืม
โดยเป็นภาษามาลายูนะครับ
ครับ
นำเพลงมาลายูและข้อท่าเต้นมาผสมผสานกันก็กลายเป็นการละเล่นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
โรงเงงในฝั่งตะวันตกนะครับ แรกเริ่มเดิมทีจะใช้ภาษามาลายูเป็นพื้น
อืม
ครับ จะมีทั้งร้องทั้งรำทั้งเต้นเข้าด้วยกัน ภาษามาลายูก็จะเป็นภาษากลางซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นมาลายูกลาง
ครับ
ก็ผ่านเข้ามากับกลุ่มบุคคล เพราะคนที่ผ่านมาทางฝั่งทะเลตะวันตกส่วนใหญ่จะมาจากแถวไซบุรี แถวปีนังนะครับ
อืม
อันนั้นคือคนที่นำมาเผยแพร่ แล้วคนทางกระบี่เองส่วนมากในสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางไปจังหวัดอื่นๆเนี่ยไม่สะดวกนะครับ ไปปีนังจะง่ายกว่าไปกรุงเทพนะครับไปกรุงเทพไม่สะดวกนะครับเดินทาง9วัน9คืนอะไรอย่างนี้แต่ว่าไปปีนังเพียงวัน2วันนะครับเพราะงั้นคนที่เดินทางแถวนี้ก็จะเดินทางโดยเรือ
อืม ครับ
แล้วก็มีกลุ่มคนอพยพเข้ามาทางชายทะเลนะครับขึ้นมาทางสายฝั่งทะเลตะวันตก ก็จะเป็นชาวมาลายูส่วนใหญ่นะครับก็มาตั้งถิ่นฐานแถวนี้ทีนี้ตัววัฒนธรรมนี้เป็นวัฒนธรรมฝรั่งซึ่งได้มาผสมผสานกับวัฒนธรรมเอเชีย
ครับ
ด้วยดนตรีด้วยท่ารำด้วยท่าเต้น
อืม
เริ่มมาตั้งแต่สมัยที่ฝรั่งเริ่มการค้า นะครับสมัยนั้นเรียกว่าค้าเครื่องเทศส่วนสมัยล่าอาณานิคมนั้นถัดมานะครับเครื่องเทศจะเป็นประเด็นหลักที่กลุ่มยุโรปก็ดีทางตะวันออกกลางก็ดีกลุ่มเหล่านี้จะขายเครื่องเทศอยู่ระหว่างยุโรปกับเอเชียนะครับ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้ต่อมาเนี่ยฝรั่งเขาคิดจะยึดเส้นทางการค้าซะเอง
อืม
จะทำการค้าซะเองนะครับกลุ่มโปรตุเกสเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่เดินทางมาสู่ดินแดนแถวนี้ เพราะงั้นในประวัติศาสตร์ของเรา กลุ่มโปรตุเกสจะมาถึงอยุธยาก่อนฝรั่งชาติอื่น
ครับ
นะครับก็คือกลุ่มเหล่านี้มาหาเครื่องเทศมาหาไม้หอมอะไรพวกนี้นะครับเพื่อค้าขายและกลุ่มโปรตุเกสพวกสเปนพวกนี้นะครับเป็นผู้นำเอาวิธีการเล่นแบบนี้เข้ามาโดยมาเห็นชาวพื้นเมืองเขาเล่นก่อนนะครับชาวพื้นเมืองเขาเต้นเขารำกันจึงได้นำมาผสมกับของตนเอง
อืม ครับ
ซึ่งของฝรั่งนั้นเขาจะเต้นกันแบบจับคู่กันนะครับจับคู่กันเต้นรำเป็นคู่ๆและจากตรงนี้เองนะครับก็กลายมาเป็นท่าแรกเริ่มของรองเอง
ครับ อืม
นะครับซึ่งท่าแรกเริ่มนี้เราเรียกว่าลาคูดัว ซึ่งแปลว่าสอง
ครับ แปลว่าสอง
ใช่ครับลาคูก็คือเพลงหรือทำนอง
ครับ
ดูวาหรือดัวก็คือสอง
อืม
นะครับหรือเพลงที่ต้องเต้นกันเป็นคู่นะครับและจากนั้นก็กลายมาเป็นเพลงครู ที่คณะรองแงงเวลาเริ่มแสดงก็มักจะขึ้นต้นด้วยเพลงนี้
อืม เพลงนี้ครับ
นะครับลาคูดัวมะอีนังโบรงปูเตะ นะครับแต่ในยุคหลังก็อาจจะต่อด้วยเพลงอื่นๆแต่ก็มักจะขึ้นต้นด้วยเพลงนี้ครับผม
ครับครับ
ครับ
เราก็พอจะได้เห็นที่มาที่ไปนะครับของรองแงงนะครับ
ครับ
ทีนี้อยากให้คุณธนาทิพย์นะครับได้เล่าถึงการสร้างสรรค์ ผลงานดนตรีในชุดรองแงงชาวเลหน่อยนะครับ
ขออนุญาตเล่าย้อนไปถึงตอนการดำเนินโครงการนะครับในช่วงนั้นวิทยาลัยได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีโรงเงงชาวเลนะครับสองท่านหลักๆนะครับก็คือ
ครับ อืม
ราชินีโรงเงง ของอันดามันนะครับคือแม่จิ้วประมงกิจ
ครับ
นะครับเป็นแม่เพลงโรงเงงคณะพรสวรรค์ บ้านแหลมตุ๊กแก
ครับ
ที่เกาะสิเรจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ
ก็ได้เชิญมาถ่ายทอดในเรื่องของเนื้อร้องแล้วก็ท่าร่ายรำนะครับทีนี้ในส่วนในฝั่งดนตรีก็จะเชิญอาจารย์อภินันท์จิตโสภา
อืม
นะครับซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของดนตรีโรงเยงชาวเลครับแล้วก็ได้มาถ่ายทอดบทเพลงโรงเยงผมซึ่งอยู่ในคณะนั้นด้วยนะครับ
อืม
ในระยะเวลาตรงนั้นก็ได้รับถ่ายทอดเพลงมาพอสมควรนะครับหลายสิบเพลงอยู่เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งแต่ละเพลงก็ใช้บริบทที่แตกต่างกันนะครับทีนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปลงพื้นที่ภาคสนามต่อที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะครับก็ไปเก็บข้อมูลโรงเงงที่คณะโรงเงงในเกาะนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้รับความเมตตาจาก แม่เพลงโรงเงงที่อยู่ในเกาะหลีเป๊ะนะครับก็คือมะเสนา
ครับ
มะรอมีดะ แล้วก็มะละไม3 ท่านนะครับในส่วนของดนตรีก็ได้รับถ่ายทอดจากอาจารย์อภินันท์เหมือนเดิมนะครับ
ครับ อืม
ทีนี้เราได้ข้อมูลตรงนี้มาเราก็รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดแล้วก็มาวาดโครงสร้างมาวางโครงสร้างของการแสดงชุดนี้
อืม
โดยอ้างอิงจากรูปแบบการแสดงของโรงเรียนชาวเลเนื่องด้วยการแสดงชุดนี้เป็นการสร้างสรรค์เชิงอนุรักษ์นะครับเราก็เลยยึดรูปแบบของการแสดงโรงเรียน
ครับ
แบบเต็มรูปแบบนะครับจากที่เราชมการแสดงกัน1คืนแล้วก็ย่นมาให้เหลือประมาณ10นาทีโดยที่บริบทของการแสดงยังอยู่เหมือนเดิม
อืม ครับ ครับ ยังอยู่อืม
นะครับเราก็ได้แบ่งช่วงของการแสดงออกเป็น3ช่วง
ครับ
นะครับช่วงแรกก็จะเป็นการไหว้ครู ช่วงที่2ก็จะเป็นการเกี้ยวพาราสีกันของหนุ่มสาวนะครับแล้วก็ช่วงที่3ก็จะเป็นในเรื่องของการอวดลีลาอวดฝีมือ
อืม
ก็จะมีท่าแบบสะพานโค้งเพื่อคาบเงินจากผู้ชมนะครับเก็บเงินเก็บ
อืม อืม ครับ
รางวัลจากผู้ชม นะครับทีนี้เราเอาเพลงที่บรรจุอยู่ในระหว่างในการแสดงชุดนี้ ผมก็เอาเพลงที่ ได้บอกเมื่อสักครู่นะครับที่ได้รับถ่ายทอดจากอาจารย์อภินันท์มา
ครับ
มีหลายเพลงมากนะครับแล้วก็เลยมาวิเคราะห์แล้วก็มาเลือกเอาเพลงที่มีความโดดเด่นแล้วก็ เขาเรียกว่าได้รับความนิยมนะครับเป็นที่คุ้นชินต่อผู้ฟังนะครับ
อืม
เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเพลง รองเงงเนี่ยได้นำมาใส่เนื้อเป็นเนื้อไทยนะครับอยู่ในเพลงลูกทุ่งบ้างเพลงเพื่อชีวิตบ้าง
อืม ลูกทุ่งครับ
เพลงสันทนาการก็มีนะครับ
ครับ
ซึ่งก็คุ้นหูกับผู้ฟังอยู่แล้วนะครับซึ่งพอมาอยู่ในการแสดงชุดนี้ก็ง่ายต่อการเข้าถึง
อืม ครับ
การใช่ครับ ก็เราก็มาจัดเป็น รูปแบบดังที่เห็นอยู่ ทีนี้มีอยู่เพลงหนึ่งก็คือ เพลงทะลักทักทักนะครับเป็นเพลงที่ทางวิทยาลัยเนี่ยได้นำทำนองมาแล้วก็มาแต่งเนื้อใหม่
ครับ
นะครับเป็นทำนองของวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับแต่กล่าวถึงในเรื่องของ ความงดงามของโรงเงงนะครับผู้ที่ประพันธ์เนื้อในส่วนนี้ก็คืออาจารย์กิติมากองมะลิกันแก้วนะครับเป็นอาจารย์อาวุโสที่เป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยนะครับ
อืม ครับ ครับ
นี่ก็ประมาณนี้ครับ
ครับก็จะเห็นได้ว่าในการสร้างสรรค์ผลงานชุดรองแงงชาวเลเนี่ยนะครับก็เราจะเห็นว่าเรายังยึดกรอบเดิมของการละเล่นดั้งเดิมอยู่นะครับแล้วก็นำมาสร้างสรรค์ใหม่ให้มีความน่าสนใจใช่ไหมครับเมื่อเราได้รู้วิธีแนวทางในการสร้างสรรค์แล้วนะครับอยากให้คุณธนาทิพย์ได้แนะนำนะครับว่าเวลาเราจะสร้างสรรค์ผลงานโดยเฉพาะดนตรีสร้างสรรค์เนี่ยหรือการแสดงสร้างสรรค์เนี่ยโดยใช้ข้อมูลทางวัฒนธรรมของอาจจะของพื้นถิ่นเนี่ยคุณธนาทิพย์มีข้อแนะนำอย่างไรบ้างครับ
ถ้าสำหรับผมนะครับถ้าเกิดผู้ที่ศึกษาหรือจะทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องดนตรีพื้นบ้านนะครับหรือจะสร้างสรรค์เกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้าน
ครับ
ผมก็คืออยากจะแนะนำว่าให้ผู้ที่ศึกษานั้นลองลงพื้นที่นะครับ
อืม
ได้คลุกคลีกับบุคคลข้อมูลจริงๆได้ซึมซับกับวิถีวัฒนธรรมจริงๆนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
เราจะได้เห็น มุมมองของการแสดงนี้ในอีกหลายมิตินะครับบางครั้งการที่เราชมการแสดงหน้าเวทีเพียงไม่กี่นาทีการ ชมผ่านสื่อออนไลน์เพียงไม่กี่นาทีมันยังดูผิวเผิน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลงพื้นที่ได้ก็จะเป็นการดีนะครับ ได้เห็นว่า มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้การแสดงชุดนี้ออกมาเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นลักษณะทางภูมิศาสตร์ของท้องถิ่นอาจจะเป็นเมืองอาจจะเป็นชุมชนแบบป่าฝนก็ทำให้การแสดงออกมาเป็นแบบนี้ความเชื่อของคนในท้องถิ่นหรืออาจจะเป็นความเปลี่ยนแปลงของสภาพ
ครับ อืม อืม
บ้านเมืองนะครับ
ครับ
ก็สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้ศิลปะเหล่านี้ถ่ายทอดออกมาอย่างที่เราเห็น นะครับถ้าเกิดเราลงไปศึกษาจริงๆเราจะเห็นอีกหลายมิติและก็ได้เห็นขอบเขตของการสร้างสรรค์ด้วยนะครับบางครั้งการสร้างสรรค์นี้เราเมื่อพูดถึงการสร้างสรรค์เนี่ยเราจะคิดไปถึงการจินตนาการ
ครับ
นะครับบางครั้งเราก็ทำจนเวอร์วังอลังการไปนะครับ เพราะฉะนั้น อรรถรสของความเป็นดั้งเดิมเนี่ยมันจะหายไปนะครับตรงนั้น
อืม ก็ถ้าเราจะสร้างสรรค์ผลงานโดยเฉพาะงานวัฒนธรรมโดยที่ใช้ข้อมูลทางวัฒนธรรมเนี่ยเราน่าจะลงพื้นที่จริงเพื่อได้ซึมซาบข้อมูลจากที่จริงๆแล้วนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างสรรค์เป็นฐานในการสร้างสรรค์ได้ดีใช่ไหมครับ
ครับ ทีนี้พอเราได้ข้อมูลดิบมานะครับจากการลงพื้นที่จริงๆ
ครับ อืม
เราก็รวบรวมทั้งหมดมานะครับเบื้องต้นถ้าจะทำการสร้างสรรค์จริงๆ
ครับ
ก็คือเบื้องต้นนะครับ ก็คือเรามาแบ่งโครงสร้างวาดโครงสร้างให้เป็น เราหยิบศิลปะการเล่าเรื่องมาเป็นแพลนก็ได้นะครับ
อืม อืม
ก็คือแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกัน
ครับ
เป็นการเกริ่นนำเป็นการ เกริ่นนำเรื่องราว intro นะครับ ในส่วนที่2ก็จะเป็น conflict เป็นการจุดชนวน
อืม
ถ้าในเรื่องของการเล่าเรื่องก็จะเป็นการจุดชนวนปมขัดแย้งประมาณนี้ครับ
ครับ
ในเรื่องของดนตรีก็อาจจะเป็นการกระตุ้นอารมณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วก็ช่วงที่3ก็เป็นไคลแม็กซ์นะครับเป็นบทสรุปข
อืม อืม
องเรื่องนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดผู้วิจัยหรือผู้ศึกษา
ครับ
มีแนวคิดที่จะทำให้มัน กว้างขึ้นไปอีกจะ วางโครงสร้างให้มีหลายส่วนอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ potential นะครับศักยภาพของผู้ศึกษาเองนะครับ
อืม ครับ
ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผม
ครับก็คิดว่าทุกผู้ชมทุกท่านคงได้รับแนวทางในการสร้างสรรค์ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้นะครับโดยเฉพาะดนตรีที่ใช้วัฒนธรรมเป็นพื้นฐานในการสร้างสรรค์นะครับ ก็วันนี้นะครับเราต้องขอขอบพระคุณคุณธนาทิพย์คำทองเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็ให้มาเสนอแนะหรือว่าให้มุมมองในการสร้างสรรค์ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้นะครับขอบคุณครับ
ครับยินดีมากครับ
ครับ ก็ก่อนที่จากกันในวันนี้นะครับต้องขอเชิญทุกท่านรับชมและก็รับฟังดนตรีสร้างสรรค์ชุดระบำรองแง็งชาวเลนะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Apa tayaro panjang Temita yong salamat Tado au mata panjang mita pasal lampaki mita pasal lapaki salama Monta sapayong palimin sapata sapuda mita la tula sapata ini ningai papa la da la dorama tabe ite apa muta taruton muta talam tati mita la tabe ade ikakaka la de papa ton ila pasam lapaki.
อียกยอแกงเสือรอยมาเสือรอย อากาศยาลายาบือโตยโมนีกาบือโตยโมดีกาบือโตย กาลูเจหาบังหาไลลาตือโม มูดุงดีหาบังหาไลลาตือโมยสัมปัน กายโยสัมปัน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 กายโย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  ลา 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 ลา
รองแง็งชาวเลเป็นศิลปะการแสดงชาวหลักละโวยสมัยเนิ่นนานมา บทเพลงรำพันความงดงามทะเลท้องฟ้า ดวงอาทิตย์ขึ้นมาหากิน ถิ่นชาวเลทะลักทักทักรองแง่งชาวเลนับวันจะสูญสิ้นไป การเต้นรำศิลปะ อันมีคุณค่า ควรอนุรักษ์สืบทอดตราบชีวา ภูทองทะเลฟากฟ้าฝั่งอันดามันทะลักทัก ทัก